ต้นหนานเฉาเหว่ยหรือต้นป่าช้าเหงา เป็นพืชกลุ่มเดียวกับฟ้าทลายโจร พญายอ สรรพคุณก็คือ ช่วยลดการปวด การอักเสบ และช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ พบกับช่องเกษตรกรมือใหม่ วันนี้อยากพาเพื่อนๆมารู้จักกับต้นหนานเฉาเหว่ย ต้นหนานเฉาเหว่ยนะครับ เป็นพืชสมุนไพรที่เชื่อกันว่ามีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศจีน มีชื่อสามัญในไทยว่า ต้นป่าช้าเหงา หรือว่าต้นป่าช้าหมองนะครับ ลักษณะทางพฤกษศาสตร์นะครับของต้นหนานเฉาเหว่ยจะเป็นไม้ยืนต้นสูงประมาณ 6-8 เมตรนะครับ ใบจะออกสลับกันตามข้อตานะครับ เป็นรูปวงรีนะครับ ลักษณะใบมีปลายแหลม ในใบอ่อนและใบแก่นี้จะมีรสขมนะครับ เมื่อเราเคี้ยวตอนแรกๆนี่จะมีรสขมในปาก แต่เมื่อทิ้งไว้สักครู่นะครับ ก็จะมีรสหวานขึ้นมาในปากแล้วก็ในลำคอนะครับสรรพคุณทางยาของหนานเฉาเหว่ยนะครับ โดยข้อมูลนี้ได้มาจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับ ต้นหนานเฉาเหว่ยหรือต้นป่าช้าเหงา เป็นพืชกลุ่มเดียวกับฟ้าทลายโจร พญายอ สรรพคุณก็คือ ช่วยลดการปวด การอักเสบ และช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ การกินหนานเฉาเหว่ยนะครับ เราจะกินใบสดโดยล้างให้สะอาด และในแต่ละวันไม่ควรกินเกิน 3 ใบ และไม่แนะนำให้กินทุกวันนะครับ เราอาจจะเว้นไว้วัน 2 วันก็ค่อยกินอีกครั้ง สำหรับผู้ป่วยเบาหวาน หากกินมากเกินไป อาจพบภาวะน้ำตาลตกได้ หากมีอาการเหล่านี้นะครับ ควรหยุดกินแล้วมาพบแพทย์ทันที เช่นก็คือหน้ามืด เหนื่อยมากขึ้น เหงื่อออกใจสั่นอ่อนแรง ห้ามใช้ในผู้ป่วยที่มีการทำงานของตับและไตผิดปกติผู้ทานต้องหมั่นสังเกตตัวเอง เพราะปัจจัยแต่ละบุคคลแตกต่างกันนะครับ ผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูง เบาหวาน โรคไต ควรใช้ยาตามแพทย์สั่งเป็นหลัก ก่อนรับประทานสมุนไพรควรปรึกษาแพทย์เสมอนะครับ การขยายพันธุ์ของหนานเฉาเหว่ยนะครับ ที่นิยมกันก็คือการปักชำ โดยเราเลือกกิ่งพันธุ์ที่กลางอ่อนกลางแก่นะครับ ก็คือมีลักษณะสีเขียวปนน้ำตาลตัดมาให้ยาวประมาณสัก 30 เซนติเมตรขึ้นไปนะครับ จากนั้นก็นำไปปักชำในดินปลูก แล้วก็รดน้ำ วางไว้ในที่ร่มหรือว่าที่เย็นนะครับ เพียงประมาณ 7-10 วันนะครับ เขาก็จะเริ่มแตกตาใหม่ขึ้นมา ส่วนต้นนี้นะครับ เป็นต้นที่ผมชำเอาไว้เมื่อประมาณเดือนเศษๆแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเริ่มแตกกิ่งก้านออกมาแล้ว ก็เพิ่งเปลี่ยนกระถางใหม่นะครับ ต้นนี้ ก็ต่อไปก็จะลองหาพื้นที่ปลูกอีกที ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจ แล้วก็หากมีข้อเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ